โอ้โห คำนี้ท่านผู้ชมครับ มาเด้อพี่น้องเด้อปิ้งแบ่แซ่บๆ เบิ่งอาจารย์ป่องคุยแจวพี่น้องครับ แล้วเอากะหล่ำมาใส่กับแจวพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ มามีโอกาสมาทางเมืองปากเซลาวใต้นะครับข้ามด่านพรมแดนช่องเม็กมาอย่าลืมแวะร้านนี้นะครับกับร้านต้นพอกปิ้งแบ่สบายดีพี่น้องครับปิ้งแบ่ต้นพอกนะครับเส้นทางจากอ่าด่านพรมแดนช่องเม็กนะครับสิไปทางปากเซนะครับพี่น้องฝั่งขวามือนะครับพี่น้องแวะได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับกับร้านปิ้งแบ่ต้นพอกโอ้โห เมื่อนี้พาอาจารย์ป่องมางานดองนองทั้งเมืองปากซองลาวใต้ครับ พี่น้องเบิ่งครับนี่คือปิ้งแบ่ปิ้งอ่าดูคางแบ่อันนี้คืออบแบ่นะครับและนี่คือย่ำร่วม นะครับพี่น้องครับโอ้โห เบิ่งสีสันเป็นตะกินขนาดเลยพี่น้องนะครับมีโอกาสมากกลับมาพี่น้องครับมาชิมน้ำกันครับหานนี้เฮาแวะประจำนะครับมีโอกาสมาทางเมืองลาวนะครับเป็นไงบ้างจิมมี่พังโคนอือหือจัดว่าเด็ดลองเบิ่งก่อนดูอาจารย์ปองลองเบิ่งก่อนดู นะครับปิ้งแบ่พี่น้องครับปิ้งแบ่หรือว่า แพะบ้านเฮานี่แหละนะครับผมนี่คือน้ำจิ้มที่ข้นๆนะครับเออนะครับน้ำจิ้มเพียแบะปฏิโท สุดยอดมากเลยนะครับ เอากระหล่ำซอยมาใส่กับแจวเพีย นะครับพี่น้องครับหวานอำลำน้ำกัน โอ้ยผู้เว้าผู้บรรยายกันน้ำลายแตกพี่น้องครับแสบคักแสบแน่พี่น้องเอ้ยนะครับ ครั้งหนึ่งเคยพาสถิติตำไอปุมากินร้านนี้ก่อนที่เฮาจะเดินทางข้ามด่านพรมแดนช่องเมกกับประเทศไทยนะครับบรรยากาศย่ำหัวแรงคำๆนะครับพี่น้องครับนี่คือดูคางแบ่นะครับ จำแจวแล้วก็เอาใส่ปากโซ้ยเข้าไปอือหือ โอ้ยหิวขอได้พี่น้องเอ้ยนะครับแสบคักแสบแน่ลุยแม่จันปอง นะครับ นี่คือปิ้งดูคาง นะฮะปิ้งดูคางจำแจวเพียเข้าปากแซ่บๆจัดว่าเด็ดร้านนี้กับร้านปิ้งแบ้ต้นพอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บุละทั้งเมืองพ้นท่องนะครับเส้นออกมาจากด่านพรมแดนช่องเมกสิไปปากเซ่ฝั่งขวามือนะครับท่านผู้ชมครับ อือหือ อืมถือใจเสียงเพียวครับพี่น้องเอ้ยนะครับกับร้านปิ้งแบ้ร้านนี้นะครับติดถนนทางดำปูยางพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คืออบแบ่ครับ นะครับส่วนของขอต่อแบ่นะครับอย่าได้เนื้อกระบอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอบแบ่นะครับอือหือ พอยๆแซ่บๆเป็นเมนูเด็ดของพี่น้องทั้งสปป.ลาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพี่น้องครับ แจวเพียร้านนี้แจวแบ่ร้านนี้บ่คือไผพี่น้องครับแซ่บขมอลำออกเผ็ดแหน่นิดหน่อยนะครับแซ่บคักแซ่บแหน่พี่น้องมาพี่น้องครับ มากินน้ำกันครับผมอือหือถ้าได้ข้าวเหนียวห่อนนี่เข้ากันเลยพี่น้อง นะฮะ อ่า จ้ำแจ่วเพียครับ เพียแบ่พี่น้อง อือหือ จัดว่าเด็ด ถูกใจใช่เลย นี่กะหล่ำซอยพี่น้องครับ คือจังสิใส่ข้าวปุ้นมันเท่านี้ล่ะนะครับ เห็นเพิ่นพากินก็เลยตามเพิ่นพี่น้องครับ เอากะหล่ำมา อ่า จ้ำจุกับแจ่วเพียนะครับ เพียแบ่นะครับ มันสีหวานๆนะครับ ส่วนนี้คือยำรวมนะฮะ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีไส้ตัน ลูกชิ้น จะแซ่บได้พี่น้องนะฮะ เป็นเมนูที่เราสั่งประจำนะครับ มากมายสารพัดผักนะครับ ถั่วลิสงถั่วดินมันเฮาพร้อม คักหลาย เอาลุยพี่น้องลุย อือหือ โอ้ยน้ำลายแตก บรรยายไปนำบอกไปพร้อม ขออย่าบัดค่ำที่ต้องบรรยายพี่น้องครับ เนื่องจากว่าอยู่ร้านเปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะครับ มีแต่เพลงลิขสิทธิ์บ่สามารถที่จะให้พี่น้องได้ฟังได้ ก็เลยบรรยายสู่พี่น้องฟังเบิ่งครับผม นี่แหละฮะ จัดว่าเด็ดอาจารย์ปองมากหลายนะครับ กับร้านปิ้งแบ้ต้นพอกนะครับ เส้นทางนะครับ จากด่านช่องเม็กสิไปปากเซ่ อยู่ฝั่งขวามือหามาจากปากเซ่สิมาด่านพรมแดนไทย อยู่ฝั่งซ้ายมือนะพี่น้องเด้อนะครับ ปิ้งแบ้ต้นพอกฝากพี่ฝากน้องไว้กันแล้วกัน มีโอกาสมากะมาแวะกันได้แซ่บๆราคาบ่แพงพี่น้องครับ เบิดนี้ราคาแค่ สองแสน สองแสน กีบนะครับ โดยประมาณกับประมาณ สี่ร้อย บาทไทยณตอนนี้พี่น้องครับ มีโอกาสมากะมากินนำกันครับ กับร้านปิ้งแบ้ต้นพอกเด้อพี่น้องเด้อบริการแนบคำผู้สาวหลายหลายถึกใจแชร์เลยปิ้งแบ้ต้นพอกครับผมสบายดีเมืองลาว